สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้วันแรกของการเรียนของผมนะครับ สภาพคนที่เพิ่งตื่นนอน แล้วก็ต้องรีบพาตัวเองนะฮะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาลุกจากเตียงแล้วรีบไปนะครับ ดูนี่ฮะสายแล้วก็ต้องรีบบึ่งรถไปแต่เช้านะครับ รีบบิดไปเลย ขอเร่งภาพนิดนึงนะครับ
ทุกคนคือตอนแรกมันจะไม่สายแล้วแหละ แต่พอออกมาครึ่งทาง แม่งเอ้ย ลืมของไว้ที่บ้าน โอ้ยังซวยเริ่มขับกลับไปเอามาตอนนี้9:06 เราเรียน9 โมงโอ้โห สายจัดนี่จะไปทันไหมเนี่ย
นี่ครับ ตอนนี้ก็ถึงมอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาแล้วก็มารอลิฟต์ครับผม เพื่อที่จะขึ้นไปเรียน พอลิฟต์มาก็ขึ้นไปโลดครับ
มีเพื่อนสายสบายใจ
จากนั้นก็เดินเข้าห้องเรียนปกติครับปิดประตู แล้วก็เดินหาที่เนี่ยแวะสะกิดเพื่อนครับนั่นเรียบร้อย เพื่อนไม่หันไม่สนโคตรเศร้า แล้วพอเรียนจบ เราก็มาต่อแถวเพื่อที่จะลงไปพักกันต่อแล้วก็รอเรียนคาบต่อไปครับผม นี่ครับบุคคลนั่งเหงากันอยู่สองคน ชิวๆหลังจากเรียนคาบสุดท้ายนะครับ ก็ลืมอัดคลิปไม่เป็นไร ก็ถึงเวลากลับบ้าน ความซวยก็ยังไม่จบครับ ฝนมา ซึ่งแน่นอนว่าต้องลุยฝนแน่นอน ไม่รู้จะทันไหม แต่ก็นั่นแหละครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ